ไปละไปแล้ว
ยังไงกู
พอไหมล่ะล็อกเดียว
ไปเช็ค
ใช่แล้ว
ขอเชียงรายไปเช็ค
อะไรเนี่ย
เออ
ไปเช็คก็ทำไมไปเช็ค
ว้าวใส่เบิดดิ
ก็เผาเชียงราย
อ๋อ
แถวน้ำหรือว่า
โจไปบ้านสะพานลอยดิ
เผื่อเขาไม่มีจุดบุหรี่ เผื่อเขาดูดบุหรี่แล้วไม่มีไฟแช็ก
เขา
น้ำท่วมเปียกหมดแล้ว
เขาเข้าใจกัน คน
เผื่อน้ำท่วมหมดแล้ว
ที่จะยก
ไม่มีที่จุดไฟ
ที่บ้านหมดพอดีเลยแฟน สายบุญได้ไหม
ยาสีฟันนี่ไงแต่ยาสีฟันก็มี
ครบชุด
เอารถไปด้วยนะ
ที่คนทำงาน
มีถุงน้ำกบ
เอารถวาง รถเข็นนี่
ไปเลย
เข็นด้วย
นี่ไปด้วย
เอา
เขาไม่มีใช้
เผื่อเขาไม่มีใช้
เสื้อผ้า
ลางเลย
เอาจริงๆขนของหนีน้ำ รถเข็นนะรถเข็น
บอกแมคโครบริจาคให้อันนี้
หมดยังดูป่ะ
น่าจะหมดแล้ว
อันนี้อะไรเสื้อใน ซื้อไม่ทันนะ
ไปวันไหนไปพรุ่งนี้เหรอ
นะครับ
ไปพรุ่งนี้เหรอ
ไป
เที่ยงคืน
เที่ยงคืน
แล้วพี่ยาไปเขาไปเนี่ย
ไปพี่ผมไปให้เขาเฉย
อ๋อเอาไว้ให้เขา
ไปรวมให้เขาเฉยครับ
นี่ต้องไปเชียงรายเขาด้วย
เอาไปส่ง
พี่ย้ายผมไปเลย กลับมารถพัง
อะไรนี่ขึ้นไม่ได้
ได้กี่คันครับ หมดยัง เหลือน้ำเหรอ
เอากบข้างในหัวยังกบ
หมดยัง
ยัง
เอาข้างหลัง มีน้ำ
แล้วอีกกี่ถุง
ไอ้นั้นเป็นอะไร ใช่ใช่
เห็นยายปลุกเอานั่นมาหลายอยู่ด้วยนะ
ใช่
ยายแม่ตุ๊กอ่ะ เนอะ หมดแล้วใช่ไหม รอเที่ยงคืนอ่ะ
ไปเที่ยงคืนอยู่ไม่ใช่เหรอ
ได้ครับบอกว่าถ้าเกิดว่าเที่ยงคืนก็ทยอย
ก็เดี๋ยว ทยอยออกมา
ครับเที่ยงคืนเขาจะ
ไม่ใครส่งมา เบียร์ด้วยเหรอ
อันไหนนะผงซักฟอก
อ๋อ
เอา
นี่ก็เบียร์ด้วย
มีกล่องเบียร์เลยเอาใส่พอดี
นี่ยาบริจาคเบียร์
<laughs> อันนะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราน้ำใจคนไทยครับช่วยเหลือกันนะครับวันนี้ของทุกสิ่งทุกอย่างครับอยู่บนรถเนี่ยครับเราจะไปที่ ภาคเหนือกันนะครับเต็มรถเลยครับผม
จากร้าน Monte Carlo
จากร้าน Monte Carlo ครับผมทีมงาน Monte Carlo ทุกๆคนนะครับตรงนี้นะครับรถเราจะออกเที่ยงคืนครับผมเที่ยงคืนครับไป ของถึงจะไม่มากครับแต่ก็น้ำใจคนไทยนะครับจากทีมงาน Monte Carlo ครับผม ของ Monte Carlo ของเรานะครับทุกคนก็ช่วยกัน นะครับ เก็บของขึ้นรถเรียบร้อยนะครับผม ที่รถร้าน Monte Carlo ครับ เที่ยงคืนนะครับคันนี้ออกเดินทางนะครับผม ออกเดินทางไปช่วยอุทกภัยน้ำท่วมครับ ภาคเหนือกันครับผม